แตกต่างแตกต่างจากบ้านของเราออกไป เพราะว่าบ้านของเรานี่คือบีบ แล้วก็ใส่กับ น้ำยาอะไรน้ำเจลบ้านเรานี่แหละนะคะ นี่เลยค่ะ จานเบอร์เริ่มเลย จานใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ สองจานพูนๆจุกๆไปเลยค่ะนะคะ น้ำเจลบ้านเรานี่แหละนะคะ นี่เลยค่ะ จานเบอร์เริ่มเลย จานใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ สองจานพูนๆจุกๆไปเลยค่ะนะคะ เดือดเลยเด้อจ้านี่หม้อกำลังเดือดนะคะเนี่ยนะคะ ก็ขับรถผ่านมาค่ะ แวะเลยแวะเลยนะคะ เพราะว่าเฮแบบ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำยาป่าค่ะ อันนี้นะคะนะคะ น้ำยาป่านะคะทำค่ะ ขนมจีนบีบร้อนหรือข้าวปุ้นร้อนบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะนะคะ แต่ว่าบรรยากาศสองจานค่ะ ยังบ่พอมีน้ำยาหวานด้วยนะคะ เป็นคนมักกินน้ำยาหวาน น้ำยาหวานก็คือทำจากน้ำกระเทียมดองค่ะ ปรุงรสเหมือนกับแตกต่าง แตกต่างจากบ้านของเราออกไป เพราะว่าบ้านของเรานี่คือบีบ แล้วก็ ใส่กับ น้ำยาอะไร ในการเฮ็ด ในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะ เป็นสองจานค่ะ ยังบ่พอมีน้ำยาหวานด้วยนะคะ เป็นคนมักกินน้ำยาหวาน น้ำยาหวานก็คือทำจากน้ำกระเทียมดองค่ะ ปรุงรสเหมือนกับสองจานค่ะ ยังบ่พอมีน้ำยาหวานด้วยนะคะ เป็นคนมักกินน้ำยาหวาน น้ำยาหวานก็คือทำจากน้ำกระเทียมดองค่ะ ปรุงรสเหมือนกับ ในการเฮ็ด ในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะ คลิปนี้เลยค่ะ แม่พี่นวลไนท์จะพามาดูอะไร เพิ่นต้มหม้ออย่างไว้เนาะค่ะ จากการตะเวนเลาะ ของแม่พี่นวลจาก ไก่ซี่โครงไก่ว่างั้นค่ะนะคะ ก็เอามาตุ๋นเป็นน้ำยาแซ่บๆค่ะนะคะ แม่พี่นวลไนท์กิน ได้เลย แบบว่าปรุงรสเอาเองเลยค่ะนะคะ ปรุงทำข้าวปุ้นบีบร้อนจ้า ได้เลย แบบว่าปรุงรสเอาเองเลยค่ะนะคะ ปรุงอย่างเดียวเนี่ยกินเลยนะคะ แต่อันนี้เพิ่นบีบขนมจีนลงไปในหม้อ แล้วเพิ่นก็เอาผักใส่ลงไปทีหลังเนี่ย ก็ทำเหมือนกันนะคะไหนนะคะ เที่ยวในวันหยุดชดเชย เพราะฉะนั้นนะคะ หม้อนี้ต้มอย่างน้อทายสินะคะ หม้อกำลังแตกต่าง แตกต่างจากบ้านของเราออกไป เพราะว่าบ้านของเรานี่คือบีบ แล้วก็ ใส่กับ น้ำยาอะไรเลยนะคะ ก็จะมีน้ำยาปลา น้ำยากะทินะคะ ที่เห็นก่อนหน้านั้นก็คือเป็นก้อนเลือดไก่ค่ะนะคะ สามารถตักกินน้ำเจียวบ้านเรานี่แหละนะคะ นี่เลยค่ะ จานเบอร์เริ่มเลย จานใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ สองจานพูนๆจุกๆไปเลยค่ะนะคะ คลิปนี้เลยค่ะ แม่พี่นวลไนท์จะพามาดูอะไร เพิ่นต้มหม้ออย่างไว้เนาะค่ะ จากการตะเวนเลาะของแม่พี่นวลแตกต่าง แตกต่างจากบ้านของเราออกไป เพราะว่าบ้านของเรานี่คือบีบ แล้วก็ใส่กับน้ำยาอะไรจากไก่ซี่โครงไก่ว่างั้นค่ะนะคะ ก็เอามาตุ๋นเป็นน้ำยาแซ่บๆค่ะนะคะ แม่พี่นวลไนท์กินทำข้าวปุ้นบีบร้อนจ้า แต่วิธีการปรุงค่ะนะคะ วิธีการปรุงเนี่ยนะคะ ให้เราปรุงเอง หยิบจับใส่ได้เองโดยตามอัธยาศัยเลย คลิปนี้เลยค่ะ แม่พี่นวลไนท์จะพามาดูอะไร เพิ่นต้มหม้ออย่างไว้เนาะค่ะ จากการตะเวนเลาะของแม่พี่นวลทำข้าวปุ้นบีบร้อนจ้าอย่างเดียวเนี่ยกินเลยนะคะ แต่อันนี้เพิ่นบีบขนมจีนลงไปในหม้อ แล้วเพิ่นก็เอาผักใส่ลงไปทีหลังเนี่ย ก็ทำเหมือนกันนะคะ เดือดเลยเด้อจ้ะนี่หม้อกำลังเดือดนะคะเนี่ยนะคะ ก็ขับรถผ่านมาค่ะ แวะเลยแวะเลยนะคะ เพราะว่าเฮน้ำเจียวบ้านเรานี่แหละนะคะ นี่เลยค่ะ จานเบอร์เริ่มเลย จานใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ สองจานพูนๆจุกๆไปเลยค่ะนะคะไหนนะคะ เที่ยวในวันหยุดชดเชย เพราะฉะนั้นนะคะ หม้อนี้ต้มอย่างน้อทายสินะคะ หม้อกำลังเดือดในการเฮ็ดในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะ สองจานค่ะ ยังบ่พอมีน้ำยาหวานด้วยนะคะ เป็นคนมักกินน้ำยาหวาน น้ำยาหวานก็คือทำจากน้ำกระเทียมดองค่ะ ปรุงรสเหมือนกับในการเฮ็ดในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะ แต่วิธีการปรุงค่ะนะคะ วิธีการปรุงเนี่ยนะคะ ให้เราปรุงเอง หยิบจับใส่ได้เองโดยตามอัธยาศัยเลยอย่างเดียวเนี่ยกินเลยนะคะ แต่อันนี้เพิ่นบีบขนมจีนลงไปในหม้อ แล้วเพิ่นก็เอาผักใส่ลงไปทีหลังเนี่ย ก็ทำเหมือนกันนะคะ น้ำเจียวบ้านเรานี่แหละนะคะ นี่เลยค่ะ จานเบอร์เริ่มเลย จานใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ สองจานพูนๆจุกๆไปเลยค่ะนะคะ ในการเฮ็ดในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะ ทำข้าวปุ้นบีบร้อนจ้า แบบก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำยาป่าค่ะ อันนี้นะคะนะคะ น้ำยาป่านะคะทำน้ำเจียวบ้านเรานี่แหละนะคะ นี่เลยค่ะ จานเบอร์เริ่มเลย จานใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ สองจานพูนๆจุกๆไปเลยค่ะนะคะไหนนะคะ เที่ยวในวันหยุดชดเชย เพราะฉะนั้นนะคะ หม้อนี้ต้มอย่างน้อทายสินะคะ หม้อกำลังเดือดในการเฮ็ด ในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะเลยนะคะ ก็จะมีน้ำยาปลา น้ำยากะทินะคะ ที่เห็นก่อนหน้านั้นก็คือเป็นก้อนเลือดไก่ค่ะนะคะ สามารถตัก กินได้นะคะ ก็จะมีน้ำยาปลา น้ำยากะทินะคะ ที่เห็นก่อนหน้านั้นก็คือเป็นก้อนเลือดไก่ค่ะนะคะ สามารถตัก กินได้นะคะ ก็จะมีน้ำยาปลา น้ำยากะทินะคะ ที่เห็นก่อนหน้านั้นก็คือเป็นก้อนเลือดไก่ค่ะนะคะ สามารถตัก กินแบบ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำยาป่าค่ะ อันนี้นะคะนะคะ น้ำยาป่านะคะทำ ในการเฮ็ด ในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะ เดือดเลยเด้อจ้ะนี่หม้อกำลังเดือดนะคะเนี่ยนะคะ ก็ขับรถผ่านมาค่ะ แวะเลยแวะเลยนะคะ เพราะว่าเฮแตกต่างแตกต่างจากบ้านของเราออกไป เพราะว่าบ้านของเรานี่คือบีบแล้วก็ ใส่กับ น้ำยาอะไรแบบ ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นน้ำยาป่าค่ะ อันนี้นะคะนะคะ น้ำยาป่านะคะทำอย่างเดียวเนี่ยกินเลยนะคะ แต่อันนี้เพิ่นบีบขนมจีนลงไปในหม้อ แล้วเพิ่นก็เอาผักใส่ลงไปทีหลังเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะคะ จาก ไก่ซี่โครงไก่ว่างั้นค่ะนะคะ ก็เอามาตุ๋นเป็นน้ำยาแซ่บๆค่ะนะคะ แม่พี่นุ่นนายกินน้ำเจียวบ้านเรานี่แหละนะคะ นี่เลยค่ะ จานเบอร์เริ่มเลย จานใหญ่ๆเลยค่ะนะคะ สองจานพูนๆจุกๆไปเลยค่ะนะคะ คลิปนี้เลยค่ะ แม่พี่นนท์นายจะพามาดูอะไร เพิ่นต้มหม้ออย่างไว้เนาะค่ะ จากการตะเวนเลาะ ของแม่พี่นนท์แตกต่าง แตกต่างจากบ้านของเราออกไป เพราะว่าบ้านของเรานี่คือบีบแล้วก็ ใส่กับ น้ำยาอะไรจาก ไก่ซี่โครงไก่ว่างั้นค่ะนะคะ ก็เอามาตุ๋นเป็นน้ำยาแซ่บๆค่ะนะคะ แม่พี่นุ่นนายกินไหนนะคะ เที่ยวในวันหยุดชดเชย เพราะฉะนั้นนะคะ หม้อนี้ต้มอย่างน้อทายสินะคะ หม้อกำลังเดือด คลิปนี้เลยค่ะ แม่พี่นนท์นายจะพามาดูอะไร เพิ่นต้มหม้ออย่างไว้เนาะค่ะ จากการตะเวนเลาะ ของแม่พี่นนท์จาก ไก่ซี่โครงไก่ว่างั้นค่ะนะคะ ก็เอามาตุ๋นเป็นน้ำยาแซ่บๆค่ะนะคะ แม่พี่หนุนนายกินค่ะ ขนมจีนบีบร้อนหรือข้าวปุ้นร้อนบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะนะคะ แต่ว่าบรรยากาศได้เลยแบบว่าปรุงรสเอาเองเลยค่ะนะคะ ปรุงในการเฮ็ดในการทำของเพิ่นเนี่ยนะคะอย่างเดีเนี่ยกินเลยนะคะ แต่อันนี้เพิ่นบีบขนมจีนลงไปในหม้อ แล้วเพิ่นก็เอาผักใส่ลงไปทีหลังเนี่ยก็ทำเหมือนกันนะคะ คลิปนี้แม่พี่นุ่นในให้ชมในเรื่องของการทำได้เลยแบบว่าปรุงรสเอาเองเลยค่ะนะคะ ปรุงคลิปนี้แม่พี่นุ่นในให้ชมในเรื่องของการแต่วิธีการปรุงค่ะนะคะ